วางงูวางหยังเนี่ยเด้อล่ะ
ย่างระวังเด้อ โอ้ยอินทผลัมต้นใหญ่ละตัวนี้ หาข้าวโพดไปต้มแหน่กุ้ง ไอ้นั่นใส่เหลืองตัว ฝรั่งใส่เหลือง โอ้ย ผักซี่แหม โอ้ยหกโอ้ยปุ่นปลาฟักทอง เบิ่งผักชีเนี่ยเขาปลูกผักชีไว้ผักชีไหมสมงามบูบาทแท้ โอ้ยบ่ได้เอาแนวมาขุดมันญี่ปุ่นไหม จังว่าน่ะนี่มันญี่ปุ่นนี่ ต้นทุเรียนหน่อย บ่ได้เอาบูทมาใส่อ่ะบ่มีบูทใส่ บ่กล้าเข้าไปบ่มีบูทใส่ นี่แต่เขากล้าพักไว้ตัวนี้เต็มอยู่ หกไร่อ่ะ
หกไร
เออ อยากไปอยากไปเอาเบิ่งฟักทองอ่ะไปว่าไดมันหกแห้งผักหมไม่งามงาม
ผมช่วยเขาเรียกมาใส่ดีกับลูกกับหลาน
โอ้นั่นนะทางนานั่นนะ
แม่น บ่มีรองเท้าบูทใส่ บ่อยากไอ้นี่ย่างบ่ได้มันหกโพดย่านงูนำ
เนี่ยว่ามันสิต้นสีดา
เอามันสิเป็นหยังปล่อยไว้คือลวง มันหก
เอาพ่วงซะสี่เหลี่ยม
เอาแผงโซลาร์เซลล์มาติด ปลูกผักนี่ผักสลัดนะ นี่ผักสลัด มันหก มันหกเนาะบ่อยากย่าง ปลูกแต่แนวอยู่แนวกินไว้ ปลูกของกินโอ้ย โอ้ ป่าฟักทอง ปลูกทดลองปุ๋ยซื่อๆเขาไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพ เขาทดลองปุ๋ยหมักเขาปุ๋ยอินทรีย์ เขามีรถตีดินไงดินมันเลยโลมนี่เขาตีดิน เก็บไปหลายรอบมันยังมีหน่วยอยู่ หน่วยแจเขาเก็บไปเบิดละเนาะเขาเอาไปขาย
บ้านเราเป็นตะดอกมันบ่เป็นหน่วย
บางดอกมันไม่เป็นตะหนึ่งใส่ป่าเนาะแต่เขาหงบ่มีคนเจ็บ
วันนั้นก็ปลูกกินยอดกินหยังไป
หน่วย
แยกหน่วยบักเอื้อเอาอีกบ่
หน่วยมันเจ้าเอาจากหน่วย
เอามาแล้วสี่หน่วยแล้วนะ
เก็บคนไปเก็บไปสี่หน่วยแล้ว
เดี๋ยวมาอีกว่ะ
เจ้าอยากได้เจ้าก็เอามาอีกวะ เอาไปไหวบ่บ่มีถุงใส่เด้ อันนี้สองหน่วยมาท่านแก
ก็บ่ฮู้
นั่นเด้หน่วยหนึ่งแกนบ่เอาบ่นั่น
ตอนนั้นตอนนั้นอยู่เราป้านั่นหนูนั่นมันอยู่หน่วยโค่นๆเลย
เนี่ยหน่วยนี่มันแก่แล้วเด้นี่หัวมันเหลืองอ่ะ
เก็บมาอีกเก็บสองสามหน่วยเก็บไปแล้ว
นี่แม่ป้าหน่วยนี่มันแก่เด่น พุ่นหน่วยนั่นก็แก่แล้ว นี่ตัวนี้จังแก่ค่ะเขี้ยมันเหลืองแล้ว
แก่ดอกมันบ่ได้เลี้ยง
นี่เขี้ยมันเหลืองแล้วลูกนี่มันฝังดินอยู่เนาะ เนี่ย
นี่นี่สองหน่วยนี่หน่วยสอง
มันบักอือหน่วยปลายแล้ว หน่วยโค่นเขาก็เก็บไปเบิดเลยเนาะ เอาอยู่บ่เอาอีกอยู่บ่
มันฝังขี้ดิน
ฝนมันตกน้ำ สองสามมือนี่ฝนตกสุมือเด้ ก็สันดินมันสิโลมบ่เวลาเฮาย่าง นั่นละเขี้ยมันเหลืองแล้วมันได้แล้วนั่น เจ้าเจ้าอย่าเก็บบักอือที่มันสุกค่าเครือเจ้าไปไว้บ่ได้ดนใส่มันสิเหี่ยวมันสิแห้งมันแตก
บ่ได้เอาไปโดนดอก
เก็บเอาโลดคันสิเอาไปอ่ะ ปีกายปีก่อนเขาปลูกพันธุ์ใหญ่อ่ะหน่วยใหญ่ๆแต่ว่ามันก็เหนียวคือกันเลย
อันนี้ก็เหนียวแผลบเลยนี่
เหนียวอันนี้ก็เหนียว บักอือพันธุ์นี่แหละแสบ หน่วยเขาบ่ใหญ่ดอกหน่วยเขาสิซ้ำนี่แหละ ป้าเพิ่นบอกว่ามื้อแลงจังสิออกมาสิมาเก็บเอาผักเฮามาก่อนเพิ่น ไหวบ่ ออกข้างหลังนี่สิบ่ง่ายบ่ เนี่ย มันขามไปได้บ่
บอออกไปดิ
พ่อละหิวออกมาไหวบ่
เอาหน่วยเดียวนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวเมื่อบานหน่วยเดียวนี่
เอาไปบ่ได้ต้องบ่เอาถุงมาใส่นี่หน่วยนี่งามงามนี่
ตรงนี้ก็ต้องมีอยู่ได้นี่มันหก
นี่อย่าเข้าไปมันหก นี่หน่วยนี่งาม
ฉันเก็บไปให้แล้วสี่หน่วยแล้ว หน่วยนี้มันอ่อน
เฮียนข่อยซื้อที่ละหาหกหน่วยพุ่น
มันงามอยู่จ้ะ
หนึ่งที่ละลูกอะหนึ่งกินนะ นี่ไม่ผักหมหมูนี่มันก็ลวกแสบเลยนี่
ไม่ค่อยกินเพราะคมยอดล่ำแดงจังสิ
กินเป็นเบิดลาขึ้นซื้อว่าผักหมผักขม ผักขมแดงเนี่ยเขาก็ขายคือกันเนี่ยเขาขายในตลาดผักขมแดงใบมันสีแดงเบิดเลย
นี่
มันมีหลายพันธุ์เนาะมันก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละผัก โอ้ย กล้วยเอามาตะบ้านยังตัดไปอีกอยู่ บ่
โอ้ยให้มันสุกคาเคียยังตัดของ
โอ้ยค่าเคี้ยบ่มีคนกินนั่นมันสุค่าเคี้ยล่ะเนี่ยนั่นนะ กล้วยอยู่ไอ้ อยู่ฟาร์มก็เต็มอยู่เอามาตะบ้านอีกก็ตั้งหลายเคี้ยกินบ่ทัน ตัดไปแจกเพิ่นเอาก็แล้วกันผู้ใดเพิ่นอยากได้ให้เพิ่น เออ เขียนบ้านตะบ้านก็ตั้งหลายเคี้ย ไข่อึดติพุ่นมิแต่ปลากล้วย พุ่นน่ะปลากล้วยเขาอ่ะ เขามีทุกอย่างเขาปลูกทุกอย่างอยู่นี่อ่ะ มาตาบ้านก็เข็นมามาพี่ก็เข็นกลับ โอ้โอ้เหยียบเขี้ยบักอือเพิ่น เอาหน้าเอาไปละบอบักอือ เบิ่งผักซี่เป็นได้กินเมี่ยงปลาเผาดีวะ อยู่จังสี่บ่อึดผักกินบ่ได้ซื้อกินเนาะ เอา เอาไปลวกแก้วกินก็แซ่บได้ปี มันสุดแล้วบ่ ระวังยางมันเด้อ กล้วยมันพันเปื้อนบางใดนี่มันสีแดงเลยผ่าเฮาเปื้อนบ่ออกเลยเด้ ยางกล้วย มีจักอัน มื้อเช้าเขาต้มข่าไก่บ่เอาบ่มาตัดไปต้มใส่ข่าไก่เนาะต้มต้มข่าหัวปี อยู่บ้านก็บ่อึดกินอยู่อยู่ฟาร์มก็บ่อึดกิน ระวัง
แก้ไป
ระวังยางมันเด้อ ที่ตัดไปซั่นบ่
คิดว่าได้แก้ตัดมาโหลดตัวนั้นตัวนั้นคือแกอยู่
แก่มันสุกแล้ว ระวังเด้อใส่บูทบ่นั้น
ตัวผมตัดไปมันแกมันสุก
เขาจะในบ่ตัดหญ้าได้วะ งัวก็มีอยู่หั้งบ่ตัดหญ้า พริกขี้หนูสุกแดงเต็มอยู่ เนี่ยบ่มีเสียมขุดเอามันญี่ปุ่นนี่ นี่มันญี่ปุ่นเลยนี่
หัวบ่
มีมันลงหัวแล้ว
ต้องหัวเก่าหัวด้วยเลย
เดี๋ยวไปปลูกใส่ มันญี่ปุ่นนี่ต้องต้มน้ำขิง มันหกโพดคันบ่หกข่อยสิขุดอยู่มันหกแห้ง เครือเทศตัวนี้ บ่แม่นเขาเจ็บไปหรอบ่ผักซี่นั่น
ที่เก็บไปกินบ้านข่อยนี่
อ๋อเจ็บเมื่อบานเอาเอาใบตองกล้วยห่อ ถอนเอาโลดต้นไหนมันงามๆ
เก็บเอาเลยเก็บเลย
เพิ่นสิเอาไปกินบ้านเจ็บมาโลดถ้าสิเก็บมา เออนั่นแหละมันอ่อนดี บ้านพักสวน ตัดต้นลงเลยติน
ตัดหัวเพราะฉะนั้นมันจะ
คัด
เลี้ยงกันมันดูดอาหารทุกมื้อนั่นแหละ
ปาดเบิ่งบักฮุงเลยต้นต่ำ พุ่นเป็นก้อนอยู่ ยินบ่บักฮุงไอ้ บักฮุงอีหยังก็ ฮอลแลนด์ไหม
แม่น
พุ่นหน่วยเป็นก้อนนี่
เอาอีกบ่
สิตัดเอาไปใส่ล่ะ
จักแล้วปีนั้นมันก็แก่อยู่เลย
แล้วแต่ว่าสิเอาไปแจกเอ้ยแจกพี่แจกน้องเอาไปกินติ
อืมปากเขาเนาะ
เออผู้ใดเขามีรถก็ให้เขาเอาไป ตัดใส่รถไปกิน
โทรมาบอกเด้
อ๋อ ให้ตัดเอากล้วยไป ตัดเอาไปโลดเอาไว้ก็บ่มีคนกิน กล้วยน้ำว้าบ่แม่นบ่แม่นบ่ ตัดต้นมันลงแล้วค่อยตัดเชี่ยมัน
เหยียบมันบ่ทันอันนี้ปานใดจน
บ่ทันเต็ม บ่ทันเต็มก็จะตัด
บ่ทันตัด
เออ บ่ทันแก่จัด
แต่ใบอยู่ รุนมันดอก
ไปเนาะป้าซอยถืออันหนึ่ง
ได้บ่
ไป
หาแม่หยาพ่อเกี่ยวให้งัวดีๆนี่แหม่
เขาบ่เกี่ยวเนาะ
เดี๋ยวบ่มีเวลาเนาะคุณเลี้ยงว่าเขาไม่พอ
เออ ให้ง้อกินใบไม้แห้งอยู่
บ้านเย็นเย็นบ้านเย็นดี
ที่มันล่มเด้ล่มต้นเขาต้นยังมัน
เครื่องนี้หยังเขาเนี่ย
ว่าตู้ผมบ่ได้
ตู้อบขนมอ๋อไอ้ตาลมันสิเฮ็ดขนมมาบ่ สองห้องนอน บ้านสวน ปูนนี่มันซึมในด้านหน้า ห้องนอนห้องนี้มันเป็นแบบนี้ไหมมันบ่ทาสีมันบ่ มันมันติดกับห้องน้ำมันคือมันอื่นน่ะ
มันบ่ทัน มีคนผู้ใดอยู่ในหัดน้ำไหล วัด วัดไปไหน
เมื่อควรมานอนหนีเมื่อคืน
อันใดมันซื้อ
นี่แม่กำแพงก็เป็นแนวนี้ นี่ คือเขาว่าท่านทาสีบ่
สีมันสะท้อนออกมา
นี่
โอ้ยนี่เขาฉาบแล้วเขาก็ท่านแตะสีว่าท่านท่าลอง
อ๋อ
แสปูน กดแสปูนบดี
ใส่ห้องโล
ตอน
นี่
เลี่ยนเลี่ยน
มันเป็นประตูเลื่อนติ อ๋อ
อยู่ไหมไม่ต้องพักไปใส่เปลี่ยนมันมีให้ล่างบน
แต่มันเสียเร็วบ่แบบนี้
ก็มันก็เดี๋ยวแต่ขันเฮาเฮ็ดมันก็บ่เสียง่ายปานใดดอกมัน เอาเสียง่ายก็บ่ก็บ่ เพราะว่ามันเลื่อนอยู่เลื่อนอยู่ถึง ก็สิมีโอกาสดีกว่างวดนี้อยู่เลื่อนไป
แต่ว่าจั่งซี้แล้วมันดีมันบ่เอ้ยนี่มันบ่เกะกะ
เอ่อบ่เกะกะผู้ใด เลื่อนไปเลื่อนมาก็เกะเนาะอืม มันเป็นนั่น
แต่มันเป็นหยังคือเฮ็ดล้อตั้งข้างบนมันขี้ฝุ่นมันบ่เกาะบ่
นะ ล้อมันค้างบ่ได้ล้อรางมันปัดกวาดยากทำความสะอาดยาก
อ๋อเขาก็เลยเอาขึ้นข้างบน
ล้อเอ่อล้อก็สิใส่ข้างบนเบิดแล้วก็เมื่อย
อืม
แต่การเฮ็ดล้อรางก็ต้องเฮ็ดล่างรางอยู่มันสินะล่างล่างตัวนี้ตรงไว้อยู่ล่าง
อืม ก็เลยเฮ็ดร่างข้างบนเออ
เออเขาล่างบนมันเป็นเรื่องง่ายกว่ากัน
สร้างเขาเนาะ
แต่ผู้สร้างคนแรกที่ออกแบบมากก็ คิดมาโดนอยู่คิดมาเห็นพวกนี้ก็เออเฮ็ดพวกนี้ พวกนี้ก็แบบนึงอีก ซึ่งเหมือนมีหลายรูปแบบคนเลย เฮ็ดหยังอาบน้ำอยู่เพิ่น
เขาเอิ้นดอกอีหยังนี่หญ้าหยัง เนี่ย
นี่ละหมูเขาไปย้อมสีหมู่บ้านนี่เฮ็ด
ลำแพน ลำอ้อลำแซงลำแซง
ลำแสง เขาไปสานหยังได้แม่นบ่
ไม่ไม่กวดเด้
บ่แม่น
อันเดียวกัน
แม่นไม่กวดบ่
ไม่กวด
ดิ
แม่นอยู่บ่
แล้วเขาไปเฮ็ดไม่กวดไปตากไปรีด
ไอ้ที่เขาที่เขาไปเอามาจากลาวมาเฮ็ดเด้
ไปตีในมันออก ไปตีในมันออกเขาจับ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 
โอ้นี่บ่
เนี่ยอาจจะเป็นรับรับแซงรับอ่านที่เขาไปเอามาแอมเราเนี่ยแอมเราแอมเฮียนเอามาจากมูลตะกี้
อ๋อคนสมัยโบราณ
เออตะกี้มันมีอยู่มูลอยู่ทางเดียวนี่มันบ่มีเด้
อยู่นี่เป็นป่าเบิด
เป็นแซงอันนี้เป็นโน่นเขาเฮ็ดต้นโน่นขึ้นไป
มันไก่คน บ้านเฮามันไก่คน ทำไรมันเบิดแล้ว
มันทางเป้าก็ได้ลำอ้อลำแซง